รายงานผลการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานของนายเกษมทาขามป้อม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองชัยภูมิ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ตามตัวชี้วัดการติดตาม ดังนี้ 1. กลุ่มเป้าหมายคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 217 คน นำเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ครบ 100% ก่อนเปิดภาคเรียน 2. กลุ่มเป้าหมายคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่มีความต้องการรับบริการการศึกษา ได้รับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตามความต้องการเพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 80%3. คนพิการที่อยู่ในฐานข้อมูลได้รับการส่งต่อเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือตามแผนความต้องการของคนพิการ 80%มีความก้าวหน้าการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ ดังนี้ 1. การสร้างการรับรู้ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการขยายผลสร้างการรับรู้ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายตามโครงการดังนี้ แต่งตั้งคณะทำงานโครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสระดับอำเภอ แต่งตั้งคณะทำงานบันทึกข้อมูลในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ระดับอำเภอ จัดทำหนังสือขอความร่วมมือในการสำรวจข้อมูลคนพิการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจ ประชาสัมพันธ์ จัดทำแผนและแนวทางดำเนินงาน สำรวจและปักหมุดค้นหาคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วน สมบูรณ์ จากข้อมูลที่ได้รับมาจากสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ให้กับคณะครูกศน.ในระดับตำบล เพื่อรับทราบ นำสู่การปฏิบัติต่อไป 2. การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ในระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึงวันที่ 14 เมษายน 2565 ดังนี้ 1. ครูกศน.ตำบล ตรวจสอบ วิเคราะห์ข้อมูลกลุ่มเป้าหมายคนพิการที่ได้รับจากกศน.อำเภอ 2. วางแผนการสำรวจและปักหมุดค้นหาคนพิการเป็นรายบุคคล 3. ประสานงานกับภาคีเครือข่าย เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น อสม.เป็นต้น 4. ลงพื้นที่สำรวจและปักหมุดค้นหาคนพิการ 5. รวบรวมตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ 6. จัดส่งข้อมูลแบบสำรวจที่สมบูรณ์ 100% ให้กับกศน.อำเภอ เพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ 7. รายงานผลการดำเนินงานในภาพรวมเสนอผู้อำนวยการกศน.อำเภอ ความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ในระยะที่ 2 ระหว่างวันที่ 18 เมษายน ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ดังนี้ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินการวิเคราะห์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และจัดทำการส่งต่อข้อมูลความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย คนพิการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ความก้าวหน้าข้อมูลผลการปฏิบัติการติดตามกลุ่มเป้าหมาย มีดังนี้ 1. จำนวนกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้น 217 คน แยกรายละเอียดดังนี้ กลุ่มเป้าหมายที่ติดตามพบตัวจำนวน 205 คน กลุ่มเป้าหมายที่ยังไม่ได้ติดตามจำนวน 0 คน กลุ่มเป้าหมายที่ติดตามแล้วไม่พบตัวจำนวน 4 คน กลุ่มเป้าหมายที่เสียชีวิตแล้วจำนวน 8 คน กลุ่มเป้าหมายที่จบการศึกษากำลังศึกษาอยู่สถานศึกษาอื่นจำนวน 0 คน 2. กลุ่มเป้าหมายนำเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลก่อนเปิดภาคเรียนจำนวน 217 คน คิดเป็น100%ของกลุ่มเป้าหมาย 3. กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพัฒนาส่งต่อเข้าสู่ระบบการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนจำนวน 33 คน คิดเป็นร้อยละ 15.21 4. การดำเนินการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิได้ทำการวิเคราะห์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย พร้อมส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. ปัญหาและอุปสรรค กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ พบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินโครงการดังนี้ 1. เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้การลงพื้นที่ในการสำรวจข้อมูลค่อนข้างยาก เพราะทั้งผู้สำรวจและครอบครัวของกลุ่มเป้าหมาย ต่างกลัวการแพร่เชื้อ ติดเชื้อ อีกทั้งบางพื้นที่มีการปิดหมู่บ้าน ทำให้เข้าไปสำรวจด้วยตนเองไม่ได้ ต้องให้ผู้นำชุมชน หรือผู้ใหญ่บ้านส่งข้อมูลให้ 2. ครอบครัวของกลุ่มเป้าหมายบางครอบครัวไม่ให้ความร่วมมือในการสำรวจข้อมูลกับผู้สำรวจ เนื่องจากเข้าใจว่าข้อมูลนี้อยู่ที่พม.แล้ว ข้อเสนอแนะ ควรมีการจัดประชุมชี้แจงผู้นำชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม.ให้ได้รับนโยบายเพื่อที่จะได้ชี้แจงรายละเอียดให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ได้รับทราบ 5. ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการดำเนินงาน กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินงาน คือ การทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายๆหน่วยงาน ภายใต้กลยุทธ์ รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ